ออมสัน
บ้านฟ้า
ได้ตัวเตียว ตัวเตียวอ่ะ
เตเลี้ยวเตเลี้ยวอยู่ไหน ตัวเทมไฟ
ไม่เห็นอ่ะ
เกิดบ้านฟ้ากันหมด
เขาอยู่ฝั่งซ้าย อยู่ฝั่งซ้ายกลาง
เอารถ เฮ้ยมาแล้ววินบล็อกไอ้สัตว์
ซ้ายล่างปะเออไปซ้ายล่างแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
กินกินวิ่งตาม
พี่กิน
อะไร
มาทำไมโอ้โห
โอ้เห็นโทเทม
ยังหนิม
ตกใจอ่ะ
เอ้ย
มีรูนปะ
สวยจิก
มีผมเห็นโทเทมแล้วผมเห็นโทเทมแล้ว
มีรูอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวฉีกให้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 
เออเออเออ หนูเห็นอยู่เป็นสีไฟไฟอ่ะ
ปั่นอยู่ขวาบนปั่นอยู่ขวาบน ไล่ใครอะไรพี่เอกเหรอ
ไล่กูไล่กู
ให้พี่เลยพี่เดี๋ยวผมถอนโทเทมนะ
เฮ้ยทุบพี่ขอพี่ขอ
อ่าโอเค
อะไรวะหน้า
ผม
<chuckles>
ผมนั่งปั่นข้างหน้า
อ๋อ
เฮ้ยยัดไม้ เข้าวินวอล์กเหรอทิ้งมันอ่ะ
เฟดไปลุ้นเฟดไปลุ้น หาย
หายหายหาย
หาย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 
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมา ตกใจ
เฮ้ยอ้า
พี่กิน
อ้า
ไม่มีเสียงกระดิ่งเหรอใช่ปะ
เออ
มี
ไม่มี
นี่
มีเหรอ
ไม่ได้หนู
ทำไมผม
เออมี
มีปะมีปะ
มีป่าวะ
ตอนออกอะผมไม่ได้ยิน
มาขวาบนนะมาขวาบนใช่ไหม
ใช่ใช่ตามกูมาขวาบนตี
เล่นเลยผมฉีก
ตอนอยู่ขวาล่าง
ทุกดอกตีปั่นได้กูฉีกมาซ้ายให้
ทิ้งปะ ทิ้งปะ
ไม่
เครื่องไม้ในแม่เทพใช้ไปยัง
ใช้แล้วเอ้ยไม่ไม่ใช้ข้างนอกฟาง
ปั่นหน้าต่อเลย โอ้
เรียบร้อยเล่นวินวอล์ก อย่างจบ ตัวแม่งทำอะไรไม่ได้เนอะ
พี่กิน
ไอ้เหี้ยปัดระเบิดไม่พับเจอตรงนี้
สอง เครื่องมันจะเสร็จแล้วนะ
มันมัน <chuckles> มันมันไม่โดนอ่ะ
มีกั้นหน้าต่างปะ
ไม่มี
โอ้ไม่มีกั้นหน้าต่าง
โนวัน ปั่นในบ้าน
พี่เอกเขาอยู่สายบนอ่ะ เราต้องปั่นซ้ายล่างก่อน
ผมตอนนี้ผมขึ้นไปปั่นบนบ้าน
โอ้มันไล่ไม่ทิ้งเลยว่ะ ร้อย ไปบ้านฟ้าได้อ่ะพี่เอก
กูมาขวาบน
แอมปั่นเต็มแล้ววะ
ปั่น ปั่นบ้านสองชั้น50เปอร์เนาะ
ว่ามีโนวันแน่เลยว่ะ ไอ้เหี้ยพี่เอกแกล้งเด็กเหรอวะ
เอ้าไอ้เหี้ยหาว่ากูแกล้งเด็กอะไร
อุ้ยเกือบตกไอ้เหี้ย
90
โนบอกว่าพี่เอกจูน้องผมดูสองจอ
อะไรจุกน้องอะไรมั่วเกิน
ผมติดเลยนะ
ติดเลย
กูก็ว่าแล้วจุกนานจัง
เช็คนม เช็คขึ้นบน อันนี้ไม่ใช่
ไม่มีหรอมั้ง เดินไปปะ
ไม่
ประตูอย่างไรผมลืมดู
ซ้ายล่างจินน่าจะเปิดอยู่ปะ
โอเค
อื
เฮ้ยมี
ม
มีมีมี
โอ้โห
มีมี มีมีพี่เอก
ใช่เหรอ
มีกูแค่อยู่เนี่ย
นี่เราวิ่งไปซ้าย
เอ้าจินไม่ยอมเปิดจินไปไหนวะน่ะ
เปิดอยู่นี่ไง
จินไปไหนวะหน้าจินไปไหนวะหน้า
เปิดซ้ายล่างอยู่
ประตูอยู่ไหนบ้างตี
ซ้ายล่างกับขวาล่างบ้านฟ้าใช่วะเออ
อยู่บ้านฟ้า
กูต้องมาซ้ายขวาซ้ายบนก่อนว่ะมันไม่มีไม้แล้วว่ะ
ซ้ายบนมีไม้เหรอ
เดี๋ยว
มี
ไปรับ99แล้วซ้ายล่าง99แล้ว
เออวิ่งมาซ้ายล่างเลย มาวิ่งมารับละ
เดี๋ยวผม
กูกำลังวิ่งไปซ้ายกูกำลังวิ่งไปขวาบนน่ะมารับกูหน่อยไม้ไม่มีไม้หมด
ใช่
เขาก็ add on เดินเร็วมา
เออวิ่งมาทางขวาล่างเลย
กำลังวิ่งเลย
ถ้าฟังแบบ
มันจะสปีดนะเด็
เดี๋ยวกดตายยากได้ถ้าสปีดเลยมึง ตีกูอย่าโยก
ไม่ได้พี่เอกจินรับจินไปรับ
ตีกูกลับแต่ยากกลับไปหามึง โอ้ย
อืม ผมมีบอลโล่อยู่
ตี ตีกูมีลุกตีตีกูมีลุกตีตีกูมีลุก อุ้มแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเข้าสองเดี๋ยวเข้าสองเดี๋ยวเข้าสอง
สองไม่เอ้ยทำไมเต้าเย็บไม่ตาบอดเราไม่หลุดไอ้สัส
เฮ้ยบอลฝาบล็อกเร็ว จินนี่
กูเจ็บ
บล็อกบล็อก
กูเจ็บ
<laughs>
จินลงมาเลยซุปกับจินวิ่งลงมาเลยวิ่งลงมาเลยอัดมาเลยจินโดนตีปุ๊บวิ่งขึ้นไปเลยนะโดนตีแล้ววิ่งขึ้นไปเลยนะให้ซุปช่วย
ไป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  ยัดเลยพี่
ยา
พี่เจนเดี๋ยวโดนดึงหลัง
โห ยกจะนึกจะยกก็ยกแม่งดื้อๆทั้งนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรผมมีลุกผมมีลุก
ที่อะไรเนี่ย
พี่จีน
อ้าวมันจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ
ขึ้นมา
เอาหนูติดอะไรอ่ะ
เอ้า
ไป
โอ้
ไปก่อนไปก่อน
กูเหนื่อยกับแยมโลว่ะ
พี่ซุปก่อนได้ผมทำเสร็จแล้ว
หนูหนูติด
ไม่พี่จินโดน
ออกมาฮิวกันก่อนไอ้อยู่ไหนอะ
ตีมึงรอช่วยตีเดี๋ยวกูจะเข้าตู้ให้มันแทงกูจะแทงหลังมึงรอลงมาช่วย มึงรอมึงลงไปมึงลงไปมึงลงไป
จะ
กูไม่เปิดไอ้เหี้ย
ผมมีลุกเองผมมีแทงหลัง
กูลงมาแล้ว
เฮ้ยโอ้ยหัวสั่นเลย
เปิดดิจินเอ้าเฮ้ยอะไรไม่เปิดประตูวะเฮ้ย
<laughs>
บักกูอีกเอ้าโอ้โหกูเหนื่อยกับจินว่ะ
หนู หนูเปิดอยู่ เนิน
โอ้กูพยาบาลม่วงเลยเหี้ยเอ้ย
มึงวิ่งกลับไปเอาเดตีพยาบาลม่วงอ่ะ
เอาจริงเหรอ
แล้วมันก็ออกประตูฝั่งนู้น
ถ้ามันตีกูทำไง
เดี๋ยวกูไปบล็อก
เดี๋ยวหนูไปบล็อก
เอาไปฉายปะ
ให้จินเลย โอ้ยอย่าให้จินถือเลยเดี๋ยวเกมหน้าเอามากูเสียวเอาแล้วไม่ฮิวแตกทำไมจินนี้เอ้า
ทำอะไรวะน่ะ
เอา
ไปตีวิ่งมาเลยตีวิ่งมาเลย ออกซ้ายไปตีวิ่งออกขวาได้ออกขวาเดี๋ยวเจอแล้ว
มันยืนนิ่งแล้ว ฮิได้พยาบาลกู
บอกแล้วนะ
แล้วที่โดนดึงแน่วะนะ
มันจะเสร็จ
ก็
ไม่ปล่อย
อยู่แล้ว
ช่วยไม่ยอมปล่อยมือ
ไง
อ่ะ
ไม่ยอมปล่อยมือตีมึงอย่ายุกบอกให้หลอกแล้วโดนตีก็ไปอุ้มเลยอุ้มเลยแบบอุ้มแบบดื้อๆเลย
เจ้า เจ้าคะแนนหรือเปล่า
โอ้โหอย่างมั่วเลย
ไม่ก็มันจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ
<laughs>
ไม่พี่จินผมรอดึงอยู่
มันนิดเดียวเองอ่ะ
เมื่อกี้โดนแน่
จังหวะมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ดิจินนี่อ่ะฝืนอ่ะ
ก็เกินไปว่ะเขาบอกว่ะ ก็เกินไป <laughs> เล่นแบบนี้เอาโดนด่าไปดิเออ เออโดนด่าไปดิ เอาคนเก่งมาเล่น
เอาโอเค
เอาคนเก่งมาเล่น
เอ้า
เอาคนเก่งมาเล่นนะเออ
เอาโอเค
เออ รู้ว่าใครเล่นเออเออรู้ว่าใครเล่นทำไม เออ เกินไปนะเล่นเนี้ยเกินไปเข้าใจเปล่า รู้ว่าใครเล่นแต่ก็ไม่น่าทำขนาดนี้เออ
แต่ก็ไม่ทำขนาดนี้
ไม่น่าทำขนาดนี้
ทำอะไรวะกูยังไม่ได้ปักมือไม่ได้อะไรเลยกูก็จุกของ
เออ
รู้หมด
รู้หมดเออเออรู้หมดเป็นไงล่ะรู้หมดเป็นไง
รู้หมด เอ้า F4 จบไหม เอ้า
เออ
อะไรวะ <laughs>
เออไม่น่าทำขนาดนี้อ่ะเออ
กูทำอะไรตีกูมึงเชื่อกูไหมว่ากูไม่ได้ปักมือไม่ได้ทำอะไรกูก็จุกวนไหม
ชอบ ชอบนะแต่ขอด่าหน่อยแยก
<laughs>
โอ้
<laughs>
ทำเกินไปจีจีครับกูไปแล้วเดี๋ยวด่าพ่อกูแค่นี้แหละบ๊ายบาย
เออ ทำกันเกินไปเออทำกันเกินไป
กูกดออกมาแล้วออกมามึงจะไปอะไรเนี่ย
ทำกัน เออทำกันเกิน